เจริญสุขเจริญธรรม ตอนนี้ก็กำลังกินอยู่
นี่ มองนี่อย่าโยน
โยนโยนแล้วก็รับเลยแหละ
เอ้า
ทำเหมือนไม่มองนะแต่โยนรับอ่ะดูนะ
เอ้า
นั่นน่ะเห็นไหมเรา <laughs> ทำเหมือนไม่สนใจนะแต่ว่า
รับปั๊บเลย
โอ้โหรับได้แม่นมากเลย โอ
แหม้
แน่นอนอ่ะ
โยนแม่นมาก ฝีมือ
นั่งทำปากจุ๊บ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 แหละเวลาอย่างเงี้ย
น่ารัก โอ้โหรักแม่นมากเลย
เออ หวานเนี่ยโคตรหวาน
ดูเคี้ยวสิเคี้ยวสิ
ข้าวโพดไม่ไม่ควรต้มมามันจะมันจะเสียเร็ว
นี่ไม่ได้ต้มนะ
จ้ะนั่นแหละแบบนี้ดี
เออ
โยมบางทีก็ต้มมามันได้แค่วันหนึ่งสองวันมันก็
อันนี้ถ้าปอกเปลือกมามันจะเหี่ยวครับอาจารย์
อืมต้องเอาเปลือกมาอย่างเงี้ยเนาะดีเนาะ
ครับ
เราค่อยค่อยแกะเปลือกทีหลัง
น่ารักเนาะ
อร่อยอร่อย
อือหือ
นี่ขนาดว่าอิ่มไปนอนแล้ว <laughs> อยากกินได้อีกอ่ะ
แหมทำแหม
ถ้าเป็นเมินไม่มองนะ
แต่ทำเงินทำเงินแต่เป็นความสุขแหม เออ ไม่ถังขยะ
จ๋อ อร่อยไหมจ๋อ ฮะ นั่งสูงเลย นะโยมแม่สภาพร
ดูดูนี่
มันกินคองเลยอ่ะ
นะมา
คิดถึงตัวใหญ่ไหมเนี่ย
ถวายพระไตรแล้วก็มา
ใช่พัน ใช่พันเดียวกับลพบุรี
ได้เล่นกระจอก <laughs> อันนี้เขาเป็นเหมือนลิงลิงสแหมหรืออะไรสักอย่างเนี่ยใช่ไหมนั่น
ใช่พันเดียวกับลพบุรี ลิงแสม
อื
ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ม
เอาของมาให้กินนะ
ลิงที่เหมือนพันธุ์ลพบุรี
ก็จะคล้ายๆกันจ้ะแต่เพียงแค่ว่าอันนี้อาจจะกินเยอะ
พันธุ์เดียวมันนะ
กินเยอะ
<laughs> กินเยอะก็เลยอ้วนเลยเนี่ย
ตัวผู้
อ้วนปักเลย
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวจ๋อ
อืม
ใครเขาบอกว่ากินผักแล้วสุขภาพ
ป่วยได้ส่งโรงพยาบาลแล้ว
อืม
กินมากอ่ะ
กินผักแล้วอ้วน
อ้วนเกินอ่ะ
<laughs>
เลยนะ
เดี๋ยวอ้วนเกินนะ
นั่นเด้
อ้วน
เดี๋ยวเบาหวานถามหา
เป็นเบาหวานแล้ว ดูกินเลยนะ
เดี๋ยวก็ไปนอนแล้ว
นั่นเด้
เดี๋ยวเป็นเบาหวานไขมันความดัน
ดูนั่ง แต่ไข่ใหญ่ยังเลยอ่ะ
นั่งนั่งบนไข่นะ
เฮ
อ้วน้
มดกัดไข่หรือเปล่าไข่บวมอ่ะ
ย
ใช่
เอาข้าวโพดสามฝักเลยเนาะ
เห็นไหม โอ้ยใหญ่ โอ้โหกินเก่งจังเลยอ่ะ
อืมดูสิ
จะเริ่มชินกับคน
อ่าใช่เริ่มชินแล้ว
ถังจอหาย
เฮ้ย
แต่ยังติดนิสัยชอบชอบยิ้มให้ นะ
อืม
เนี่ยดูนั่งนะนั่งนะ
เออดูหน้า
นั่งสบายเล้ยนั่งไม่เจอ
โอ นั่งน่ารักเกิน สบายสบายชิว
น่ารัก
ดูดู เชื่องนะ
ๆเจอ
เชื่องเนาะ
อืม
เชื่องแล้ว
อืม
ไอ้ผมลองหน่อย
อย่าไปแกล้งลูกไม่เอา
อ้าวฉี่แล้ว
ดูที่ฟันมีกี่ซี่
รดน้ำด้วย
หน้าไม่อายฉี่ต่อหน้าคนหน้าไม่อาย
นะ น้ำยายเปล่าลูก
เออ
เออนั่งนั่งฉี่แล้วเหรอ
เออนั่งฉี่แล้ว
โอ้โห
หน้าไม่อาย
นี่
เออเดี๋ยว
เนี่ยถือว่าถือว่าจะสัตว์เดรัจฉานอ่ะ
เดี๋ยวเคี้ยวเคี้ยว
อืม
ก็ได้ยนจ๋อน่ะเขามาเลี้ยงเพลไม่เรื่องอะไร <laughs> เขามาหาจ๋อแล้วเขาก็มาเลี้ยงเพลพระ
ค่ะ
แสดงว่าเขาเขาก็มีบุญนะเนาะ
เออ
ค่ะ
นั่นเดเขานำคนมาได้ถวายเพลให้พระอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ โอ้ยคัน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 
พระอาจารย์เข้ามาแทนเท่าพระเท่าไปจบมาแทน
ใช่แต่ตอนตอนที่เท่ายังอยู่จ๋อมาใหม่ๆตอนนั้น
ใช่จะจบเพิ่งเริ่มมา
อื
ขโมยไข่จอมา
ม
จอ
ดูสิ เอาละเอาละเห็นไหม
อืมพอแล้ว
เคยดูคลิปติ๊กต็อกนะที่เขาเลี้ยง
เอ๊ะแต่ว่า ว่าเหมือนขนเขาเขาเยอะนะแต่เวลาเขาเดินตรงนี้ทำไมเขาไม่เห็นอ้วนเลย
ใช่ <laughs> เอาเหรอ
ค่ะ
อืม
เหมือนเหมือนไม่อ้วน
ไม่ไม่ไม่จริงแล้วเนี่ยเหมือนขนเขาเยอะ
ผมยืนนิ่งๆเขาหันมา